สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox แบบ Dark Diver นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูโค้ดทั้งหมดตั้งแต่ map นี้เปิดมานะครับว่ายังเติมได้อยู่หรือไม่ป่ะไปกันเลยครับ เนื่องจากว่ามีทางบ้านถามเข้ามานะครับว่า พี่โค้ดยังเอ้ยเหมือนรู้อะไรนี่ โอ้เอ้ยเออไม่ใช่อ๋อเขาพูดชุดเกราะ ถามมาว่าโค้ด มีไหมโค้ดพี่มีโค้ดไหมผมมาเล่นใหม่ ผมต้องการเงินไปสุ่มของอ่าได้เลย ผมได้ไปสรรหารวบรวมมา ทั้งหมดทั้งคลิปเก่าของผมนะครับ แล้วก็แบบไปหาใน Discord ด้วย ก็มาดูกันว่าโค้ดที่ผมหามาได้นั้นยังเติมได้อยู่หรือไม่มาไปกันเลย วิธีเติมโค้ดนะครับ น้องจะต้องคลิกทางด้านซ้ายนะ เดี๋ยวผมปิดแท็บปิดแชทก่อน แชทปิดไงวะเนี่ย เออนี่อ่าเห็นไหมน้องคลิกตรงนี้นะครับ หรือถ้ามือถือกดตรงโค้ดนะ กดปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเด้ง pop up มานะครับเห็นไหม Enter code here น้องก็พิมพ์โค้ดแบบนี้ครับ แล้วก็ redeem ไปแค่นี้แหละน้องก็ได้ละอ่ะเดี๋ยวเติมตรงไหนดี เฮ้ยเจอฝาแฝดเฮ้ยไม่มีหน้าโอ้เขาสีผิวนี่เอ้ยหัวเหม่งหน้าตบจังเลย ตบเกียนอ่ะอ่ะเดี๋ยวนอกเรื่องมา เดี๋ยวพาไปเติมโค้ดครับ โค้ดนะครับ เดี๋ยวเติมตรงไหนดี เหลี่ยมไหนดี ให้มันเห็นซัดๆนะครับ ซัดๆ เอาตรงหุ่นยนต์ไหม M M K X เป็นยากกับ M K ป่ะดิ M K สุกี้เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ภาษาอีหยังนี่เฮ้ยพี่อย่านอกเรื่องโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปเติมโค้ดครับโอ้ต่อหัว หัวต่อ นี่ เอากำลังจะกระโดดขึ้นเลย โอ้ยดาบสวยเว้ย อืม เอ้ย มามา มาเติมโค้ดกันครับ มา โค้ดนะครับ ก็คืออันแรกนะผมได้แบบจดมาละ โค้ดตัวแรกเลยนะครับ เอาชื่อ Dark N Slash ก่อนนะครับ โค้ดตัวนี้เลย ดูซิว่ายังเติมได้ไหม D A R K D A R K N ใหญ่ เอ๊ะ N เล็กก็ได้มั้ง S อ่ะลองลองตัวเล็กดูครับ S L A S L A S H ดูนะครับ นี่เครดิตผม สองพัน นะ ตัวนี้เป็นตัวไก่นะครับ กดปุ๊บ เฮ้ย ว้าว ได้หมื่นหนึ่งครับ โอ้โห ได้เยอะเว้ย นี่ ตาลุกวาวไหมครับโอ้ยชุดเกราะกับดาบเขาเท่ดีวะตัวละครผู้หญิงก็สวยอยู่เลยอ่ามาต่อมาต่อโค้ดต่อไปนะ มัวแต่มองเกาะชาวบ้านเขา โค้ดต่อไปครับ ชื่อ Major Order เลยครับ เป็นเป็นชื่อของกิจกรรมแพ็คใหม่นะครับ กิจกรรมพลังสามัคคีนั่นเอง อ่ะ ดูซิว่าเติมได้ไหม Major Order M A J O R ถูกเปล่าวะ เฮ้ย ไม่ใช่ ผมดูหน้า scoreboard นะครับนี่ ผมดูตัวนี้อยู่ไม่ใช่ละ M O J O R พิมพ์ผิดครับ แล้วก็ order O R D E R อ่ะ ดูนะครับ จาก หมื่นสองพัน ดูซิได้เท่าไหร่ปุ๊บโอ้ ได้ห้าพันครับ รวมเป็นหมื่นเจ็ดอ่าโค้ดต่อไปแล้วครับ โค้ดกิฟเฟอร์ เอ้ย มันอ่านว่าอะไรวะกิฟเตอร์ ไปหาในหามาจาก Discord นะครับ ก็คือ J ไม่ใช่ J ครับ G I F T E R อ่ะ ดูซิได้เท่าไหร่ปุ๊บเอ้ยสองหมื่นสองโอ้ยแจก แจกของจริงเลยคลิปนี้แจก โค้ดต่อไปเลยเพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยวมันยาวเกินไปครับ D D D A E I O U ออกเสียงว่า D นะครับ D O Father D D O A T H E นะครับ แล้วก็ A L L แล้วก็ F ไม่ใช่ F F F เป็นเลขสี่นะครับ ไม่ใช่ตัวไอ้ father ที่ตัว A นะ เป็นเลขสี่ F A เอ้ยไม่ใช่ F A F C T H ชื่อผู้พัฒนานะครับ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ สาม R เอออู้ อ่ะ ถูกเปล่าวะ น่าถูกมั้ง อ่ะ ปุ๊บอุ้ยได้ห้าพันครับ ถูกถูกโอเคเลย ตัวนี้นะครับเป็น The All Father ตรงที่ตรง F นะคือเลขสี่นะ จากนั้นตรงนี้คือเลขสามนะครับ อย่าไปพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ นี่ครับ อ่ะ ต่อไปเลยอ่ะ ชื่อด่านอมุลลานะครับ ต่อไปครับก็ A M U U แล้วอะไรนะ เฮ้ย ลืม <laughs> เดี๋ยว ไหนล่ะ เอออมุน อ๋อ เป็นชื่อบอส ชื่อบอส ชื่อเทพ เทพอียิปต์มั้งอ่ะอามุน เดี๋ยวผมนึกก่อนนะไม่ลืมอีกแล้วอามุนลา อา เอ ชื่อบอสของด่านอามุนนะครับ ปุ๊บอีได้ ห้าพันครับ โอ้โห อามุนลาละ ต่อไปก็ ชื่อ map นะครับ Dark Diver D A จะพิมพ์ใหญ่ทำไมเนี่ย D A R K ผมติดนะครับ D A R K Dark แล้วก็ Diver ครับ D I V E R S เฮ้ย ไม่ถูกเปล่าวะไม่ใช่ เออ เอ้ย E R S มัน พิมพ์รัวไปนะครับ Dark Diver นะครับ ดูครับ ได้ไหม ตุ๊บเฮ้ย ได้ โอ้โห Success Redeem Success นะครับ เติม เติมสำเร็จแล้ว Dark Diver ต่อไปก็ ชื่อของแก๊ง ชื่อบอสสิ ชื่อบอสของ map Cyberlock นะครับ อ่ะ มาเลย Auto Beach ใช่ไหม เดี๋ยวผมนึกก่อน Auto Beach R A U T O B E A S T S เอ้ย พิมพ์เลยพิมพ์เลย Auto Beat เดี๋ยวผมทวนนะครับ A U T O B E A S T S นะครับ อ่าสามหมื่นเจ็ดแล้วโอ้มาเล่นใหม่มันก็ได้เยอะเหมือนกันนะนี่ อ่ะฮึบโอ้ได้อีกห้าพันครับเป็นสี่หมื่นสองละอ่าสี่หมื่นสองแล้วคราวนี้ต่อไป Auto Beat เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็โค้ดคำว่า Dark Life นะครับ D A R K Dark Life Life Live ดิ Live หรือ Life Life แหละ แปลว่าไลฟ์สดนะครับ L I V E ปึ๊บอุ้ย เฮ้ย มันได้เยอะขนาดนี้เหรอ ตัวหลักผมรู้สึกว่าไม่ได้เติมมา สี่ห้า โค้ดนะครับ อ่า Dark Life ละต่อไป เป็นชื่อของช่อง TikToker นะครับไผ่ป๊อก พิมพ์คำว่าไผ่บล็อก เอ้ยช่องเขาชื่อว่าอะไรนะ เดี๋ยวผมนึกก่อน P ต้องเปิดโทรศัพท์ดูนี่ เดี๋ยวผมเปิดโทรศัพท์แป๊บนึงอ่ะนึกได้ละ P A I P เอ้ย ไม่ใช่ถูก P A I P O C K K เออเขาชื่อนี้ปุ๊บ ได้ไหมโอ้โห ได้อีกห้าพันไผ่ป๊อก โอเค ไผ่ป๊อกไปแล้วต่อไปก็ชื่อผู้พัฒนานะครับ The Lightning ดี จี นะครับ ชื่อนี้ก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษล้วนครับ ไม่มีตัวเลขเหมือน The of the All Father นะ อ่ะ The Light L I G H T แล้วก็นิ่งนะครับ N I N I N G แล้วก็ D G ครับน่าจะตัวเล็กได้อ่ะลองตัวเล็กดูปึ๊บโอ้โหเฮ้ย ได้ไหมโอ้ลืมดูข้างบน ได้ได้ เพราะมันเป็นตัวเขียวขึ้นมานะเห็นไหมถ้าโค้ดถูกใช้ไปแล้วมันก็จะขึ้นตัวแดงแบบนี้นะเห็นไหมโอเค ต่อไปก็โค้ดอันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ มันจะมีมาเรื่อยๆอยู่นะครับ ก็โค้ดที่แบบที่ชอบผมเข้าไปอ่ะ จะมีคนที่ชอบพิมพ์อันนี้ประจำนะครับ มันเหมือนเป็นโค้ดลับลับนะครับ มาดูดิว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่ะ For the Dark Empire ยังกันเรื่อง Star Wars นะครับแก๊ง Dark Side อ่ะ Darth Vader เอ้ยไม่ใช่คนละอันละอ่ะ <laughs> For โค้ดต่อไปนะครับ For the Dark Side ไม่ใช่ Dark Empire D A D A R K แล้วก็ E M P I R E พิมพ์ถูกป่ะเนี่ย For the Dark Empire นะมันต้องดีป่ะ A E I O U โอ้ไม่ใช่นะครับ For the Dark Empire F O R T H E D A R K E M P I R E อ๋อโอเค ดูได้ไหมได้เท่าไหร่ฮะ
Huh?
ได้ตั้งหนึ่งโอ้ยแจกเพื่อ โอ้ยอย่างปั่นเลยอะพอ นี่ครับเป็นโค้ดทั้งหมดที่ผมหามาได้แล้วครับเมื่อน้องได้โค้ดมานี่น้องก็ อยากจะได้อาวุธปืนตอนนี้เขาปลดเลยนะ เกาะเอ็นไดใช่ไหมก็ถือว่าเป็นเกาะที่เก่งพอสมควรนะครับมีความ โอ พี ในระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้โหดมากเลยใช้ได้อยู่ อ่ะน้องอยากได้อันไหนน้องก็ไปสุ่มมันนะครับตอนนี้เขาตอนนี้นะครับก็คือ ไอ้เกาะ เอ็นไดได้ปลดล็อกละ ก็ถ้าอยากได้น้องก็มาสุ่มตู้ดูนะครับเห็นไหมผมมี ห้าหมื่นเจ็ดใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเสี่ยงก่อนนะครับ สักสองหมื่นนะ ตื้อไปดีหาชุดก่อนนะครับเออ unlock ไอ้ได้โอ้โหได้มันเหลียวได้มือมือครีได้ด้วย โอ้ยมันมันอดคำไม่อยู่ผมกั้นคำ เห็นไหมนี่ได้กรอบแล้วโอ้โหเลเวลหนึ่งด้วยอ่านี่ครับได้มาละ เอ็นได้เอ็นได้เอ้ยลืมกดฟรีฟรีหนึ่งครั้งก่อนอ่า ได้โค้ดเอ้ยไม่ได้โค้ดได้กอดดุมได้มาเดี๋ยวผมใส่ก่อน ไหนล่ะปิดปิดก่อน กดที่ เกาะเรานะครับเห็นไหมนี่ปลดล็อกมาแล้วครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นนะครับระบบจะเป็นแบบนี้นะส่วนใครอยากรู้รายละเอียดก็ไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับผมทำอธิบายไว้อยู่นะครับจะ มีความมั่วๆมั่งนะ เพราะว่างงเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวกด End ได้ก่อนปึ๊บได้มาแล้วเห็นไหม เรียกป้อมปืนมานะครับเฮ้ยกดดิเฮ้ยใส่แล้ว ทรงผมบาดใจมากครับ skinhead นะครับเบอร์ศูนย์นะครับเห็นไหมเข้ากับ <laughs> ตลก นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับโค้ดสำหรับมือใหม่ครับรวบรวมมาให้แล้วครับได้โคตรเยอะเลยน่าจะประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหม นี่นะครับก็จะประมาณนี้แหละก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับว่าแล้วสุ่มอาวุธก่อนก่อนอื่นกดฟรีกันนะครับ กดฟรีกันได้ปืนอะไรมา เออปืนปืนลองครับ ต่อไปก็ เพื่อความรวดเร็วครับปุ๊บนี่ เอ้ย unlock ทั้งระเบิดทั้งปืนนะครับโอ้โหได้ดาบสุดเท่มาด้วย อ่านี่ครับก็จะประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ